มาครับพี่น้องครับอันนี้เขื่อน ห้วยลึกครับพี่น้อง คือได้ปลาครับตอนนี้ ปลาก็ได้คิงเบิร์ดก็ได้ครับ
ดูนะฮะเดี๋ยว มีไอเขาเรียกว่าเจ้าหวานแหนะฮะ
เมาแล้ว
ดู เดี๋ยวอันนี้ผู้สาวถือปลาก็มีด้วยคนหนึ่ง
ที่ไหนนะ
กองเชียร์กองเชียร์
นี่เหรอ
<laughs> กูว่าแล้ว
แม่งลำโพงวันนี้หมดไปอีก 9,000 ว่ะ
9,000
มันจะเอา12,000วันแม่งทำแล้วทำอีกสัตว์
ทางอะไรนั่นนา
เออทาอะไรนะหนานะมันต้องทาแล้วนะ
ฮะ ทำไมเธอทำอะไรนั่นน่ะ
ผมมันรักไง
นี่นะครับวันนี้อยู่เขื่อนห้วยลึกนะครับห้วยลึก ตอนนี้เรากำลัง
ยาใส่หีอ่ะ
ยาซาฮิ
มาจับปลานะครับเพราะว่าตอนเย็นจะเป็นอาหารเมนูสุดเด็ดของเรานะครับ กับแก้มเด็ดๆดูครับคนจับปลาครับ กลายเป็นพยุนเกยตื้นแล้วครับตอนนี้
พี่ไม่เห็นแกลุยเดินลุยขี้เลน เหมือนหน่วยซิลเลยอ่ะเอาหั
<laughs>
วเขาคานอ่ะ
โอ้โหนะ
เอาซะ
แต่หัวใจอยู่ไม่ต้องกลัว
เอาซะเห็นกูหล่อไม่ได้แล้วมึง
เอาท่าเลย
อ๋อฮะ
เอาท่าแล้วหันตูดมา
เดี๋ยวมึงหวานดีๆเดี๋ยวกูถ่ายรูปตอนหวานด้วย
เอาหวานหวานฮิปโปหรือหวาน
เอาเดี๋ยวกูจะจับภาพตรงนั้นตรงที่มึงหวานตีแตก ได้แล้ว
ไอ้ขี้หี
เริ่มครับเริ่มฮะดูฮะว่าจะมีอะไรไหม สงสัยว่าปลาตรงนี้ไม่มีแล้วฮะเพราะว่า น้ำแห้งหมดเลย
ปลาตาบอด
จะไม่ลงไปจาก
โอ้
ฉันไม่ลงไปจับเพราะฉัน
เนี่ย ฮะ นี่ครับกำลังลุ้นครับนู่น
เดี๋ยวค่อย
ฉันรอกินอย่างเดียว
นู่นท่านไหนใช่ไหมพี่
ไหน
ท่านไหน
ไหน
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไอ้ถ้ามันชอบ ตัวเล็กตัวใหญ่มันก็ร้องอย่างเงี้ย โอ้ย
จับปลาเป็นหรือเปล่า ไม่จับเป็นอย่างนี้
เออใช้ได้ใช้ได้จับเป็นอยู่นะเนี่ย
จับเป็นแบบปลาหลิม
ปลาลื่นจับเป็นนะปลาลื่น ปลาช่อนจับเป็นนะแตงโม
จับเป็น
อ๋อ
อีเปียท่านแบบนี้
มันกระโดดเป็นนะ
ปลาลิมหัวมนมีขนตะเก้า
เออเสื้อฉัน เสื้อเปื้อน
เปื้อนอยู่ดี เปื้อนอยู่ดี
มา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 
โอ้โอ้
โอ้โหโอ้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 
โอ้ งอมปุ่มปังตัวเว้ย ไม่กล้าทัดเอาได้นะป่านะ หัวไม่ได้สักตัวแล้ว
แนะนำหน่อยสิ เชิญชวนหน่อยถ้าจะมาจับปลาแถวแม่สอดต้องมาหาใครบ้าง
มิสเตอร์ชัยครับผม
มาหามิสเตอร์ชัยได้เลย
ครับผม
โยนมาโยนมา
ได้อีกแล้วครับผมได้อีกแล้วฮะหนึ่งตัวครับผม
ชม
เฮ้ย
เฮ้ย
ของกินไอ้ห่าเนี่ย
แล้วเชิญ
ปูอ่ะ เอาเข้ามา
เดี๋ยวได้กับ
โยนมานะครับ วันนี้กับแก้ม ลาบลาบลาบต้มต้มขมขม ได้หมดถ้าสดชื่น
ความผมได้สักตัวเว้ย
โอเคนะครับ วันนี้
โอ้ยตะคริวกิน
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ได้หลายตัวแล้ว
ฝากกดไลค์กดติดตามและกด Subscribe กดแชร์กดอะไรกดเฮียอะไรก็กดให้ได้เลยฮะ
เฮ้ยพูดเที่ยเท่สิพูดว่าเท่สิ
เค
พันเดียวกัน
พันเดียวกันเนาะ อ๋อ เดี๋ยวผมต้องเข้าไป ช่วย
เออได้อีกแล้ว
ผมไม่ได้สักตัวเลยที่ผมมัน
เข้าไปช่วยผู้จมน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปลาพยูน
ปลาอะไรอ่ะ
เอาได้อยู่เอาหมดเลย
สงสารแต่แม่ ปลาบู
ปลาบุก